ยินดีต้อนรับอีกเจ้าค่ะ ลูกค้านะคะ เดินทางมาจากศรีบุญเรืองค่ะ สนใจอยากลองปลูกมันหวานญี่ปุ่นดู ทางไร่ก็ให้คำแนะนำนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าอยากปลูกทางไร่ก็มีวิธีปลูกจนเก็บผลผลิตให้เลยค่ะ ลูกค้าบอกว่าจะรอปลูกกลางสิงหานี้นะคะ
เรามารอติดตามชมกันค่ะ เพราะว่าทางศรีบุญเรืองนะคะ คนปลูกค่อนข้างน้อยมากๆเลยค่ะ แต่ลูกค้าบอกว่าลูกค้าชอบกินมันหวานก็เลยอยากลองเอาไปปลูกดูค่ะ
ลูกค้าบอกว่าจะลองปลูกดูสักไร่สองไร่ค่ะ ยินดีมากๆเลยนะคะ ทางไร่นะคะก็จะพามาขุดหัวมันหวานญี่ปุ่นเราค่ะ แปลงนี้นะคะ ใกล้จะได้ขุดแล้วค่ะ รออีกนิดนึงนะคะ ยอดพันธุ์ของเราก็กำลังแตกสวยมากๆเลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากปลูกมันหวานญี่ปุ่นนะคะ ทักแชทเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ หรือกดเข้าไปที่ตะกร้าได้เลยนะคะ หรืออยากได้ความรู้เพิ่มเติมนะคะ ทักแชทเข้ามาได้เลยจ้า ทางไร่ก็ยินดีให้คำแนะนำค่ะ เอาไปปลูกไว้ทานหรือว่าปลูกเป็นอาชีพก็ได้เลยนะคะ
ขอบคุณคุณลูกค้าสองท่านมากๆเลยนะคะ ยินดีต้อนรับมากๆค่ะ